สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ 4 ประตูรุ่น Ranger Sport ที่เป็นตัว 4x4 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยตัวนี้เป็นรถ 4 Wheel ที่ราคาดีที่สุดในท้องตลาดนะครับ ตอนนี้ราคาจัดจำหน่ายของ Ford เราอยู่ที่ 189,000 บาท อันมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรแบบออกรถเริ่มต้นเพียง 59,000 บาท หรือเลือกแบบส่วนลดนะครับ ช่วยดาวน์หรือแบบฟรีชุดแต่งรอบคันให้ได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนทักเข้ามานะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นเจ้าของรถ 4 Wheel ของ Ford เรานั่นเอง คันนี้นะครับเดี๋ยวอันจะพาแนะนำว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็ตัวรถ Ford ที่เป็น 4 Wheel ของ Ranger Sport มีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อน Ranger Sport เรามีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์แบบ 4x2 แล้วก็แบบ 4x4 นะครับ ตัวรถของเขาเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้นะครับการตกแต่งนะครับสำหรับฝากระโปรงของเรานะครับ เราเริ่มจากด้านบนนี้ก่อนเลยนะครับ มีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ก็ทำให้ฝากระโปรงที่เป็นสีขาวของเรา มีตัดสีดำเข้าไปด้วยก็เพิ่มความโดดเด่นนะครับ จุดต่อมา กระจังด้านหน้าของเราเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับทำสีดำเงามากับตัวอักษร FORD คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเป็นกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนนะครับดำเงาแบบนี้มีเส้นไฮไลท์ตัว F นะครับคำว่า Ford แบบนี้ แล้วก็มีไฟ LED 3 ตำแหน่งด้านบน รวมถึงไฟขอบกระจังด้านข้างเนี่ยเราก็เป็นไฟ LED ด้วยนะครับเรียกว่าความโดดเด่นของกระจังหน้าเราเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับจับคู่กับในส่วนของไฟหน้าที่เราได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วพร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน มาพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้เป็นแบบดำเงาอีกเช่นกันนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มาให้แล้ว พร้อมกับห่วงลากจูงมีมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ตรงคานบริเวณด้านหน้าของเราที่คานเป็นตัว H เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีกาไฟ ตรงชายกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เรียกว่า โดดเด่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเงิน สีกาไฟ และก็สีดำเงานะครับ แล้วก็สีขาวของตัวรถนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับที่เป็นดำด้านขนาด 3 นิ้วเดิมๆจากโรงงานนะครับ ในส่วนของล้อแม็กของเรานะครับ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วนะครับ หน้าของเราเนี่ยปัดเงานะครับ เป็นแบบสีเงิน แล้วก็ตัวล้อของเขาก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ จับคู่กับตัวยางกู๊ดเยียร์นะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ monotube มาให้แล้ว เรียกว่าการขับขี่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลลดอาการนะครับ การโคลงโยนตัวด้วยนะครับ กระจกมองข้างปรับเลนแบบไฟฟ้า พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้แล้ว แล้วก็ตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีกาไฟแบบนี้ ถึงแม้ตัวรถจะเป็นแบบสีขาว ฟิล์มรอบคันเราเลือกเป็นแบบเกรดเซรามิกให้ลูกค้าเลยนะครับ พร้อมกับรองเบ้ามือจับกันรอย เบ้ามือจับของเขานะครับ ก็จะเป็นสีกาไฟมาพร้อมกับ smart keyless มาให้นะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีมาให้ ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นแบบดำเงา ตัวน้ำมันของเราชนิดน้ำมันนะครับ เป็นดีเซลเต็มถังเนี่ยจุได้ 80 ลิตร คันนี้เรามีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของโรบาร์เหล็กตัวยอดนิยมเลยนะครับ ตัวนี้ Outlander ตัว Hunter หรือตัวปืนคู่นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าติดมาแล้วรถ Ford ก็ดูเพิ่มความหล่อเพิ่มขึ้นด้วย มีไฟเบรกดวงที่ 3 และไฟถอยแบบ LED ไฟท้ายของรุ่น Ranger Sport เป็นแบบ LED มาให้แล้วนะครับ แต่จะเป็น LED แบบตอนบน คันนี้เรามีติดตั้งเพิ่มในส่วนของครอบไฟท้ายเป็นแบบสีดำเงาด้วยนะครับกันชนท้ายมีมาให้จะเป็นสีกาไฟ กล้องมองหลังมีมาให้ตรงบริเวณโลโก้ Ford นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็อะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับ บันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้นะครับนี่ครับรอบคันของ Ranger Sport เดี๋ยวอันพาไปรับชมภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ มีแอร์ตอนหลัง มีช่อง power outlet ด้านหลังให้ 1 ตำแหน่งนะครับ ความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง 6 จุดด้วยกันนะครับ ปุ่มสตาร์ทของคันนี้ Ranger Sport เป็นแบบ Push Start ให้แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือเช็คตำแหน่งพิกัดของมือถือได้นะครับ มีแท่นชาร์จไร้สาย และที่สำคัญตัว 4x4 ที่เป็น 4 wheel สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้แบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะครับ นะครับทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับสามารถปรับได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีdiff lock ไฟฟ้าให้ด้วยสำหรับคู่หลังของเรานะครับในการใช้งานนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ มีขับ 4 ติดตัวไว้นะครับ ติดรถไว้นะครับ ไม่ได้ใช้แต่มีไว้เผื่อเราได้ใช้นะครับ เรียกว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับในการออกรถ 4 wheel ที่ราคาดีที่สุดนะครับสำหรับตัว Sport 4x4 ของเรานะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนครับสนใจในการออกรถ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อยังไงทักเข้ามาหาอั๋นได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการออกรถใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ